สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู้ขู่สู้คนครับผมมื้อนี้ก็อยู่กับผมกินง่ายสไตล์แม็กคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมากินมาม่าเผ็ดครับผมเป็นมาม่าเผ็ดมาเลเซียว่าซั่นว่า เป็นมาม่าเผ็ดมาเลเซียครับพี่น้องครับรายละเอียดบ่ต้องไปเว้าถึงครับฮู้แต่ว่าเห็นเขาว่าเผ็ดที่สุดแล้วในบรรดามาม่าครับผมเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดแล้วนะครับผมเห็นคนอื่นเขากินนะครับเป็นตาแซ่บนะครับเห็นเขาว่ามันเผ็ดเบามาว่ามันเผ็ดว่าซั่นว่า ผมก็เลยอยากลองเบิ่งนะครับผมก็เลยซื้อมาสองกระป๋องนะครับมาลองให้พี่น้องเบิ่งนะครับแล้วก็สิมาบอกว่ารสชาติมันเป็นแบบใดนะครับมื้อนี้ก็มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับเป็นมาม่าเผ็ดเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิขออนุญาตปรุงก่อนครับ เส้นผมลวกมาเรียบร้อยครับผม เอาออกจาก กระป๋องมาแล้วครับผม โอเคขออนุญาตเอา น้ำวางไว้ทางหน้าเนาะครับ แล้วก็เอามาปรุง มื้อนี้ผักกับมีเป็นบักแตงครับผม หน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับนี่ บักแตงหน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องนี่เป็นบักแตงเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงมันครับมีอยู่สองซองนะครับ ก็ขออนุญาตเอาน้ำวางไว้ข้างหน้า วางไว้ฝั่งนี้ก็ได้ บังบักแตง โอเคครับผม อ่ะ วันนี้ผมสิปรุงเด้วันนี้ ใส่ตะเกียบ ว่าสิใส่กรรไกรหากรรไกรบ่พอพี่น้องเอ้ย นี่ สองกระป๋องครับผมก็ถือว่าหลายพอสมควรครับถ้ามันเผ็ดแห้งอีหลีเผลอๆผมสิกินเบิดบ่นี่ สิกินบ่เบิดได้ผมว่าถ้ามันเผ็ดแห้งนะครับ ผมก็บ่เคยกินครับเทื่อแรกในชีวิตคือกันครั้งแรก แต่เกิดมาครับ เคยกินแต่มาม่าทั่วไปครับผมแล้วก็มาม่าเผ็ดเกาหลีครับ ขออภัยหลายๆครับที่ใส่ปากแกะ อู้ เมื่อกี้ผมเอาปากแกะครับถือผงมันหน่อยหนึ่ง แสบลิ้นเลย แสบลิ้นเลยพี่น้อง สุดยอดครับ ถือว่าเอาเรื่องครับผม ถือว่ามีประสิทธิภาพ <laughs> ระดับล้าน ล้านยังบุความเผ็ดของเขาว่าสัน โอเคครับนี่ก็เป็นตะเกียบที่ผมเตรียมมา แล้วก็มันสิมีซ่อมของเขานะครับสุดยอดบ่ กินมันแห้งขนาด อานุภาพมันช่างร้ายแรงยิ่งนัก <laughs> แล้วก็มีอันนี้ครับน้ำแดงครับผม ไว้ถ้ากินตัดถ้ามันเผ็ดแห้งเนาะ นี่ครับสองห่อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิ ขยับกล้องเข้ามาอีกน้อยหนึ่งครับมันสิได้เห็นกันชัดๆประมาณนี้เนาะ สิได้เห็นกันชัดๆนะครับพี่น้อง เมื่อกี้ผมขยับแนวกินเข้ามานะครับ คนให้มันเข้ากันครับผมอู้ สีสัน ดูเหมือนจะโหดร้ายนะครับ แซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง โอเคไปคำแรกครับผมมาเด้อครับแซ่บๆนำกันพี่น้องครับผม กินมาม่าเผ็ดมาเลเซียครับ โอ้ท้องห้องเสียงท้องห้องครับหิวเข่าหิวเข่าพี่น้อง โอ้ เมื่อกี้คำแรกครับพี่น้อง ถือว่าเผ็ดอีหลีครับ เผ็ดอีหลีเผ็ดอีหลีครับผม ผมเป็นคนบ่ค่อยกินเผ็ดปานใดเด้ออาจสิกินซ่าแหน่จักหน่อยครับเพราะมันเผ็ดอีหลีครับ เผ็ดแห้งนำครับผม ถ้าเบิ่งจักหน่อยน้ำตาผมก็ไหล <laughs> น้ำตา เริ่มมาแล้วครับพี่น้อง ตาเริ่มแดงแล้วครับ เหงื่อเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง เออกินแตงรองยาค่ำก่อน <laughs> เกาหลีกับบ่ทอครับ มาม่าเผ็ดเกาหลีกับบ่ทอพี่น้อง โอ้ <coughs> อืม คือมาปาดน้ำตาครับพี่น้อง สู่ต่อครับ แสบอยู่ครับแสบอยู่ เหลืออยู่ประมาณสองคำ โอ้เผ็ดครับ แต่ว่าก็แสบ อืม ตักไปเลย ตักไปเลยครับ อืม คืออยู่ โอเคครับผมกะสำหรับคลิปนี้กับบ่มีหยังครับผมกะมากินมาม่าเผ็ดสู่พี่น้องเบิ่งนะครับผมถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับฝากติดตามช่องกินง่ายสไตล์แม็กนำนะครับผมผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ